เอาเต้นและบาทนี่เออโอ้ โธ่ ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตึกกระดุง ตึกกระดุงคือเก่า มองเก่า มาตอนเช้ามื้อนี้ ลองเบิ่ง เผื่อมันหมานตอนเช้า น้ำก็ยัง เต็มที่อยู่พี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ ยังเหลือเกินอยู่ ช่วงนี้ ใครแน่ฝนบ่ตก ช่วงนี้มือสองมือแล้ว ฝนบ่ตก อีกบก จากมือสองมือกับบ่แน่อาจสิลดน้ำก็ได้ แต่เพิ่นลดลดบ่หลายเด้น้ำพี่น้องเอ้ย มือละเล็กละน้อย พอขึ้นนี่โอ้ยวื้อวื้อขึ้น โอ้ เอาลองมือก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นได้ไร กระดุ้งก็เอาพื้นเอาตัวด่างใหญ่มาพี่น้องเอ้ยกระดุ้งก็ได้ ก็ได้เอาด่างน้อยมา เอาด่างใหญ่มาทดสอบอีก มา มาลองมือพี่น้องเอ้ย มา ลองมึงดู อึ๊บ อืม โอ้ โอ้ คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ น่ะ ใครอยู่แบบนี้ พอได้อยู่มันใครอยู่ได้ มา อึ๊บ อืม เอาแล้ว มาดิ เออ โอ้บาทที่สองนี่ได้การ นั่น อ๋อ จังสีคืออยู่จังสี โอ้น้ำอยากเลิกจักหน่อย มา เอา แตกอ้ามึงดูฮึมีเต้นแล้วเออ โอ้ ใครอยู่บ้านนี้ก็ได้ <laughs> ใครอยู่ใครอยู่ เอา อ่าน เอา มา ก็น่า อืม มีบ่ โอ้ ปลาขาว บ่อ้า <laughs> บ่แตกอ้า เอา เอา นี่ เอาสำนี้ก็เอา
ได้พักเพิ่นว่า
ฮะ
ไปเข้าเรื่องที่มาปัก
เออ
มามา โอ้ย
มาเอ้ย มีเต้นบ่โอ้สามตัว <laughs> ปลาขาว โอ้หินก็มี น้ำไหลอะไรกันหินเข้ากระดุ้งเนาะ อืม ตอนนี้ก็เอา
โอ้กันมาพุ่มกัน
อืม
อ่า
อืม อืม นี่บ่ ฮันดิโอ้ <laughs> ปากสูบ เอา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 ตัวเดียวก็เอาหักตัวใหญ่เนาะ
ไว้
ตัวปลาสูบ น่ะ
เอาไม้ประทัดขาคู่ค่ะ
เอาไหมเอาไหม อืมเอา เอา อืม อ่าคือเนี่ยนี่ เออ <laughs> เอา อ่าใครอยู่ อืม พูดหลายอย่างหลาย เอ้า อืมมีเต้นบาทนี่ฮันนะ เออ โอ้นี่มันจะงามป่าขาว อ่า โอ้เลิกขนาดเอา มา อึบ อืม เป็นแน่ได้ เต้นดง เฮ้อโอ้คืออยู่ดอก สำนี้ก็ได้ บ่ถ้าเอาลายดอกแต่บาทละสำนี้ก็เอา <laughs> เออ โอ้ปากกาลายเนาะ ปากกาลายอีหลี เอา อึ๊บ
อ่า
โอ้ยอ้าอีหลีแล้ว
อ่า
เออกูละ ขนาดกระดุงห่างเลยนี่
อืม
เส้นห้าเลยเส้นครึ่งเลย
เส้นต้นนี้ค่าอยู่
อ่า โอ้ยโหดเนาะปลาขับของ
เส้นเจ็ดก็ยังค่า
เออ
ค่าเป็นไง อืม
อืม อืม
อ่า โอ้
โอ้
อ่า
ปลาโท อีกแล้ว <laughs> ปลาขับของ โอ้ ปลาเด็ก
ลูกปากกระป๋อง
เออกระดุงปลาขับของดอกอันนี้ ป้าโท โอ้ลึก อือ
ป้านี่ยังจะจับได้
เออเออเออเห็นเต้นแล้วบาดนี่โอ้ หันนาเออคืออยู่แนวนี้ น้อยๆโตกับโตใหญ่ ใครอยู่ ใครอยู่ขั้นเป็นแนวนี้
ว้าว
เอา โอ้ลงลึกอีกแล้ว อือ เออ
ไม่มีอะไร
เออเห็นตัวเดียวสองตัว อือเอาเอาเอาสำนี้ก็ได้ โอ้ปลาเข่งก็มีเลย อืม มาหาป่าได้ที โอ้ เลิกอีกอืมเราเก็บขี้ยางโอ้ เออเออเต้นแล้วบาทนี่เออโอ้ โธ่ จังซี่มันจังแม่น จังแม่นได้ป่าเนี่ยนี่เออป่างามเด้ ถูป่า ฮะ โอ้ ห่าน คือ แบบนี้ เออคันได้แบบนี้ก็ใครอยู่ ได้คู่บาทคู่บาทเนาะ
ได้
<laughs>
แม่แท้
โอ้ นั่นล่ะ จากมือใดเพิ่นสิลงเลยน้ำก็ได้เอา ลงบ่ลงก็บ่รู้แหละเข้าตายหมดแล้วเข้าก็ได้ มา อีกดู อืมนี่แต่ปลาคาบคอ ปลาขับของหลายเนาะ เอา หลายก็เอา ไปเฮ็ดประเดก อือ โอ้ เม็ด ซีรีส์ อันดี เออ อืม อายุแบบนี้ เออได้ประแดกย้อนอยู่แล้ว แบบนี้ อืม โอ้เลิกเติบบาทนี่
ปลานิ่ใหญ่กว่าบ่
อ้าว ยังบ่เห็นอยู่ บักใหญ่ๆ
ก็ต่อแต่เขาไม่เป็นลูก
อึ๊บ อันดี เอายังใครดอกโอ้ไปแล้วปลาโดดทง บ่บ่มันตั้งรอด มันห่างเด้สัตว์ ตั้งรอดรุ่นนี้ เอา
จับไฟ นกเห็นไปเลย พี่นกเห็น ว่า
อ๋อ
เออนกเห็น